วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กัน โดยรอบนี้เราเลือกไปที่สวนสัตว์ศรีอยุธยาไลอ้อนปาร์คใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง เดินทางจากบางใหญ่ไปถึงอยุธยา ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้ว พอมาถึงก็ต้องไปซื้อตั๋วกันก่อน ผู้ใหญ่คนละ150พอได้ตั๋วก็เดินเข้าโซนร้านค้าร้านกาแฟ ราคาไม่แพงด้วยนะ พอผ่านจุดเช็คตั๋วก็จะเจอโซนด้านหน้าสวนสัตว์ ถ้าใครอยากดูแพนด้าแดงก็ให้เลี้ยวซ้าย แล้วเดินมาอีกนิดหนึ่งก็เจอละ
โอ้ย โอ้น่ารัก ขี้ร้อน อ๋อ ไปแล้ว
เดินต่อมาด้านในก็จะเจอโซนสัตว์ใหญ่ พวกช้าง ม้า ยีราฟ เสือ สิงโต โซนที่เห็นจะเป็นโซนยีราฟ เราสามารถถ่ายรูปแบบใกล้ชิดได้เลย แค่ไปซื้ออาหารที่สวนสัตว์เขาจัดไว้ให้
อืม <laughs> หลอกล่อยีราฟ เออ ได้เลย เออ ได้ได้ได้เอาเลยให้เลยให้เลย ไม่ต้องหรอกเออให้เลย
กินได้ทั้งวันนะครับ ซื้อ10ถาดก็กิน10ถาด
เข้าไปสิ ให้ไปเลย
翻我啲桶桶走啦，我哋餵其他，我仲有好多嘢餵㗎。你而家
หมดแล้วเหรอ เอา
มาเลย เขาเลี้ยงนะ
เออเออ เออ
สิ่งเซลฟี่สามคนดิ ถ่ายได้ชิวเหมือนกันนะคนน่าจะเยอะ
โอ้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  โอ้ ลมดี โอ้ กินเราแล้ว มาแล้วตามมาด้วย โชว์ไอเคนะฮะ ว้า
ครับจระเข้ของเรามีแต่ดุๆกันเลยทีเดียว แสดงไปเราชาลาออกมากันที่ข้าง ว่าอย่าเว้ย โอ้นักแสดงมีนักชาลมพัด ว่าอย่าเว้ย โอ้ดูแบบจะไหวกันคุณกว่า ดูทีเดียว สวัสดีครับ ทำไมไม่กัดไปเลย ขอเสียงปรบมือกันหน่อยครับ วันบอกใจ
โซนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับความสนใจอย่างมากกับโซนบ่อจระเข้
โอ้ โห เยอะมากเลย โอ้ โห
ถ้าลงไปนี่
จะเป็นรอยเลยไหมเนี่ย
ถ้ากูโดนนี่ขนาดคนนี้หาย
อ
ยังเคยโตืเลย
ม
ตกลงไปไม่ต้องช่วย
สำหรับใครที่อยากได้ความท้าทายก็มาให้อาหารจระเข้โดยการตกเหยื่อกับฝูงจระเข้นับพันตัวตลอดทางเดินยาวกว่า300
โอ้ย
เมตรโยนมาเลยโยน
เร็วมากเลยนะวับเลยอ่ะ อืม
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์ที่ต้องไม่พลาดถ่ายรูปกับเสือได้ใกล้ชิด เขามีพนักงานดูแลอย่างใกล้ชิดและปริ้นภาพให้ฟรีรูปหนึ่งด้วยนะ
เวลานอนซะแล้ว
หน้าเหมือนเจ๊เลย
อืม